สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระประชวรฉบับที่สี่ ตามที่สำนักพระราชวังมีแถลงการเกี่ยวกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเพื่อทรงรับการผ่าตัดรักษาข้อพระบาททั้งสองข้าง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นที่ทราบโดยทั่วแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานว่าผลการผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์และการถวายกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูกำลังพระวรกายเป็นไปด้วยดีตามลำดับ คณะแพทย์ได้รายงานเพิ่มเติมว่าบัดนี้พระอาการทั่วไปดีขึ้นและจะเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับณวังสระปทุมในวันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้คณะแพทย์ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานให้ทรงงดพระราชกรณียกิจต่อไปอีกระยะหนึ่ง อันหนึ่งสำนักพระราชวังจะจัดให้ลงนามถวายพระพรถึงวันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากมีแถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระอาการดีขึ้นและเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับณวังสระปทุมในวันนี้มีคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรเป็นวันสุดท้าย ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมทั้งประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็วอาทิ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ คณะอาจารย์สถาบันขงจื้อแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธินิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นักเรียนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ สภาคณาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมาคมการศึกษาสำหรับเด็กนานาชาติสาขาประเทศไทย ลูกเสือชาวบ้านสมุทรปราการ คณะผู้บริหาร คุณครูบุคลากร และนักเรียน โรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคม มณฑลทหารบกที่ สิบหก คณะผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม มูลนิธิอาสารักษาดินแดง ในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมแพทย์ทหารบก เจ้าอาวาสวัดโคนอน เขตภาษีเจริญ และคณะครูบุคลากรโรงเรียนวัดโคนอน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มูลนิธิใบไม้เขียว สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สถาบันพระปกเกล้า ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี และเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี สมาคมศิษย์เก่าและผู้ปกครองโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี จังหวัดราชบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง โรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ ราชสกุลอิสรางกูล กลุ่มต่อบุญ ผู้บริหาร ผู้บังคับบัญชาหมู่ยุวกาชาด และสมาชิกยุวกาชาด โรงเรียนตั้งพิรุณธรรม เขตทวีวัฒนา ชมรมอาสาสมัครยุวกาชาด กศนเขตดุสิต ราชสกุลกัลยาณวงศ์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิอินเตอร์ลิงก์ให้ใจ ราชสกุลมนตรีกุล โรงพยาบาลสงฆ์ บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัดมหาชน และบริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชน มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ และมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันนี้เป็นวันสุดท้าย จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับ เราไปติดตามที่คุณพรวดีและคุณวราวิทย์ ผมจิตรนัยมีชัย สวัสดีครับ